พระอาจารย์คิดว่าคนที่ตื่นรู้แล้วเนี่ยสิ่งซึ่งจะเกิดขึ้นหลังจากนั้น คือการเปลี่ยนสถานภาพจากปุถุชนเป็นอริยชน นี้มองในแง่สถานภาพ คำว่าสถานภาพนี่พระอาจารย์หมายถึงสถานภาพทางวิญญาณ เกิดการเปลี่ยนแปลงจาก ปุถุชนเป็นอริยชน จากนั้นก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตเริ่มจากวิธีที่คิดวิธีที่พูดวิธีที่ใช้ชีวิตจะเปลี่ยนหมด ไม่มีทางที่จะกลับไปใช้ชีวิตในแบบเดิมได้ เหมือน ข้าวเปลือก ที่ถูกสีจนเป็นข้าวสาร ถูกนำมา หุงจนสุก ไม่สามารถที่จะนำไป หว่าน เพื่องอกกลับมาเป็นต้นข้าวอีกแล้ว ฉันใดก็ฉันนั้นคนที่ตื่นรู้แล้วไม่มีทางที่จะกลับไปมีชีวิตแบบเดิมได้ เขาหลุด ออกมาจาก วงโคจรของกิเลสกรรมวิบาก ดังนั้นจึงเป็นอิสระอย่างสิ้นเชิง เขาก็จะใช้ชีวิตในแบบของเขา ซึ่งเป็นวิถีชีวิต ที่หลุดจากแรงดึงดูด ของกฎแห่งกรรม แรงดึงดูดของ สังคม แรงดึงดูดของตัณหา มานะทิฏฐิ ฉะนั้นผู้ที่ตื่นรู้เป็นพระอรหันต์แล้วนี่จะมีคำพรรณนา พระคุณอยู่บทหนึ่งว่า เป็นผู้ที่หลุดพ้นแล้วเพราะไม่ถูก ครอบงำด้วย ตัณหาและทิฏฐิ ตัณหาคือ แรงดึงดูดที่เป็น ความอยาก ทิฏฐิ คือแรงดึงดูดที่เป็น ระบบความเชื่อระบบความคิดบรรดาเมทั้งหมด สิ่งที่เขามีอยู่ก็คือความ ตื่นรู้ล้วนๆแม้แต่ความรู้ ก็ไม่ใช่มีแต่ความตื่นรู้ เหลืออยู่ล้วนๆเป็นความบริสุทธิ์หมดจด เหมือนหัวพวกหัวกลอยเนี่ยถูกขุดขึ้นมาจากผืนดิน ตอนขุดขึ้นมาใหม่ๆก็จะมีดินปนเปื้อน ถูกนำมาชำระสะสมจนสะอาดหมดจดเกลี้ยงเกลา ไม่มีธุลีดิน ติดอยู่เลยแม้แต่น้อยนั่นแหละ คนทุกคนก็เป็นเช่นนั้นเหมือนหัวพวกหัวกลอย จมฝังอยู่ในดิน นะได้ดินได้น้ำได้ปุ๋ยได้โอชารส จากพื้นแผ่นดิน แล้วก็มีความสกปรก แต่เมื่อเราถอนออกมา เอาไปชำระสะสางชำระสะสมในน้ำจนสะอาดบริสุทธิ์แล้วเนี่ย สลัดทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง ก็เป็นหัวเผือกหัวกลอยอันใหม่ ที่ยังคงมีโอชารสเหมือนเดิม แต่ว่าสิ่งที่ไม่จำเป็นบรรดามีทั้งหมดที่เคยห่อหุ้มนั้นถูกสลัดทิ้งอย่างสิ้นเชิง พระอาจารย์มองว่าคนที่ ตื่นรู้แล้วเนี่ยไม่อะไรในโลกนี้ ฉะนั้นฉายาของพระอรหันต์เนี่ยจึงมีคำหนึ่งว่าอนาลโย แปลว่าผู้ไม่มีอาลัย ไม่มีอาลัยก็คือ ไม่มีกิเลสส่วนในความหมายแฝงก็คือหมดอาลัย รู้สึกว่าไม่มีอะไรที่น่าเอาน่าเป็นน่ายึดติดถือมั่นอีกแล้วในโลกนี้ในชีวิตนี้ ชีวิต เหมือนพระจันทร์ที่ลอยพ้นออกมาจากกลีบเมฆ มีแต่อิสรภาพสิ้นเชิง แล้วก็ดำรงชีวิตอยู่อย่างนั้น ตลอด ยามลืมตาเนี่ยก็จะมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์
ผู้ชมที่ชมช่องเนี้ยส่วนใหญ่จะสนใจเรื่องตื่นรู้หนึ่งเดียวกันหรือว่าสังคมแบบที่อาจารย์บอกว่าอย่างเหมือนแบบเดิมๆแบบไทยที่แบ่งปันถ้อยทีถ้อยอาศัยกลับมาอะไรอย่างเงี้ยเราทำอะไรได้บ้างฮะ
ครับ ครับ ความจริงก็ต้องอาศัยการพิจารณาใคร่ครวญเนาะอาจารย์เมธาเนาะ
ครับ
ผมว่า keyword อาจจะอยู่คำที่คำง่ายๆว่าพึ่งพาอาศัย คำนี้ผมก็ได้ยินแต่เด็กนะตอนแรกผมก็เข้าใจว่าเราอาศัยกัน
อืม
เพื่อกินข้าวกินปลาอะไรเงี้ยเท่านั้นเองอะแต่จริงๆเลยเนี่ยครับ
เราคิดอย่างนั้น
คำเนี้ย ผมว่าน่าจะมาจากคำว่าอิทัปปัจจยตาในพุทธศาสนา
โอ้โห
ที่บอกว่าไม่มีสิ่งใดอยู่ได้ด้วยตนเอง
ลึกซึ้ง
สิ่งต่างๆเกิดขึ้นล้วนแต่อาศัยสิ่งอื่นๆทั้งหมด
ครับ
ทั้งหมดเลยนะเพราะนั้นไม่ว่าเราจะทำอะไรเนี่ยจะต้องมีสิ่งอื่นและคนอื่นเกี่ยวข้องอยู่ได้เสมอ เพียงแต่เราไม่มองมัน นะฮะอย่างผมเป็นครูผมก็บอกกับลูกศิษย์เสมอว่า ไม่มีพวกเองข้าก็คงไม่เก่ง
อืม
ก็ว่าลำพังข้าก็ไม่คิดจะอ่านหนังสือ <laughs> อยากฟังเพลงดูหนังมากกว่าข้าอยากให้เองเก่งข้าก็เลยต้องไปค้นนู่นนี่นั่นอ่านแล้วก็พยายามขบพยายามคิด
<laughs> หาอะไรมาสอน
เพื่อจะทำให้มันง่ายในการเรียนพวกเองอะไรเงี้ยครับ
ฮะ
แล้วที่สุดมันก็เลยได้กับตัวเราเอง หนุ่มๆอาจจะคิดว่ากูผู้สร้างครับ แต่อายุมากขึ้นมากขึ้นยิ่งชัดเจนขึ้นว่าเออ เราอาศัย แน่เลยไม่มีไม่มีไม่มีตัวตนเมื่อไหร่ก็เป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่งได้ counselor เนี่ยก็ต้อง practice ตนเองครับ ให้ ขอบคุณทุกสิ่ง เพราะทุกสิ่งกับเราเป็นหนึ่งเดียวกัน
อืม